ตัวไฟเองนั้นสนใจมากๆเลยค่ะทุกคนขาวปลอมขาวแบบหลอกลวงประชาชนน่ะทุกคนคือเวลาเราเกลี่ยใช่ปะมันจะมีความแบบ เรียงไปกับเส้นขนเราเลยอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะที่น่าสนใจมากๆมารีวิวทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าตัวฟ้าเองนั้นสนใจมากๆเลยค่ะทุกคนเลยหยิบยกมารีวิวนะคะอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไรนี่เลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็น
Okay.
jula's herb watermelon bb boby lotion นะคะเจ้าตัวนี้มี SPF 30 PA 3บวกด้วยนะคะเจ้าตัวนี้เป็น BB Body Lotion ที่ไม่เหมือนของสมัยก่อนนะคะที่แบบว่าพอกผิวขาวเวลาเราโดนเบาะอะไรเงี้ยเบาะก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเลยนะคะเจ้าตัวนี้มันน่าสนใจอะไรยังไงมาฟังกันเลยค่ะทุกคนเจ้าตัวนี้นะคะเป็น BB Body Lotion นะคะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของเนื้อโลชั่นนะคะมาในรูปแบบซองบอกได้เลยว่าสารสกัดเขาคือแน่นเอียดมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะคะมะเขือเทศแล้วก็กลูตาไทโอนด้วยนะคะที่ช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนและสม่ำเสมอด้วยนะคะเจ้าตัวนี้นะคะสามารถฟื้นฟูผิวได้ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเขาสามารถป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะคะ SPF 30 PA 3บวกป้องกันแม้กระทั่งรังสี UVA และ UVB บอกได้เลยว่าดีต่อใจมากๆเลยนะคะและอย่างหนึ่งคือความเป็น BB Body Lotion นี้นะคะสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้ด้วยนะคะเวลาเราทาไปที่ผิวปุ๊บผิวเราก็จะไม่หยาบกร้านนะคะแถมยังนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะจ๊ะและเจ้าตัวนี้มีผงไข่มุกแล้วก็เนื้อ shimmer ที่เนียนละเอียดนะคะเวลาเราทาไปที่ผิวใช่ปะคะทุกคนผิวเวลาเราโดนแสงแดดก็จะมีความแบบเปล่งประกายดูความแบบ มีออร่าทุกคนคือดีมากๆเลยนะคะและเจ้าตัวนี้นะคะที่ฟ้าชอบอย่างหนึ่งคือเขาอะมีเป็นแบบกลิ่นน้ำหอมด้วยนะคะเวลาเราทาไปที่ผิวเปรียบเสมือนการทาโลชั่นน้ำหอมนะคะซึ่งมันจะติดผิวเราดีมากเวลาเราเดินไปที่ไหนผิวเราก็จะมีความหอมตลอดเวลานะคะและเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเนื้อโลชั่นที่เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนผิวแห้งผิวแบบมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะคะสามารถใช้ได้แน่นอนค่ะไม่เป็นคราบไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะจ๊ะฟังจากสรรพคุณแล้วบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะส่วนตัวฟ้าเองแบบเฮ้ยจริงปะนี่เหรอฟังสรรพคุณเจ้าตัวนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะลองใช้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแดดประเทศไทยเราตอนนี้คือเป็นแค่แบบว่าถึงแม้ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะแรงอะไรยังไงนะคะบอกได้เลยว่าทำให้ผิวเราคล้ำเสียได้นะคะฟ้าเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นนะคะฝนตกฟ้าก็นึกว่าแบบเฮ้ยฟ้าครึ้ม ไม่มีแดดไม่ต้องทาโลชั่นบอกได้เลยว่าตอนนั้นคือแบบคิดผิดมหันต์เลยค่ะทุกคนเป็นวันที่ฝนตกแต่ฟ้าหน้าดำได้ทุกคนแบบเฮ้ยมันโดนแสงจากไฟโดนแสงจากหน้าจอโทรศัพท์โดน คือรังสีมันมีรอบตัวเลยนะคะเราควรที่จะทากันแดดหน้าแล้วก็กันแดดตัวเนาะฟาเป็นคนที่ชอบละเลยในการทากันแดดตัวมากคือตอนเช้าเราควรบำรุงผิวเพื่อหลีกเลี่ยงการเจอแสงแดดนั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะทำให้เราอยากทาผิวมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะพูดเยอะพูดแยะไม่ได้ลองสักทีหนึ่งเรามาลองเลยกว่าเนาะฟาก็จะบีบเนื้อโลชั่นไปเลยนะคะ แบบนี้ บีบไปเลยนะคะแล้วเราก็จะทาดูเนาะว่าเขาเกลี่ยง่ายหรือเปล่าแล้วเป็นคราบหรือเปล่านะจ๊ะ นี่เลยเห็นปะ หุยหอมนะเนี่ย เราก็ถูๆเลยนะคะทุกคนเอาสิเอาเรื่องอยู่เด้อนี่เลยค่ะทุกคนฟ้าก็ทาไปที่ผิวเลยนะคะแล้วก็ถูๆไปเลย นี่เลยค่ะทุกคนเกลี่ยง่ายมากๆผิวมีความเป็นเงาๆเห็นปะ เห็นไหมแล้วจะเปรียบเทียบไปดูนะคะถึงแม้จะเป็น BB Body Lotion แต่เขาไม่ทำให้ผิวเราขาววอกแล้วก็ให้ดู เบาะไม่เปลี่ยนสีเลยค่ะทุกคนเห็นปะหลังจากที่ฟาทาเสร็จแล้วได้เห็นผลทันทีเลยนะคะคือเขาสามารถปรับสภาพผิวให้ฟาดูขาวขึ้นได้นะคะแล้วก็เอาง่ายว่ามันไม่เป็นคราบเลยค่ะทุกคนแล้วคือผิวมันเงามันเล่นแสงมากเลยค่ะเห็นปะ แตกต่างจากข้างนี้ไหมคือแบบดีมากๆเลยนะคะแล้วคือกลิ่นหอมมากนี่เลยค่ะทุกคนเราก็จะทาไปเลยนะคะแบบนี้ดูเหมือนจะขาววอกนะจริงๆไม่เลยค่ะทุกคนเห็นปะ เขาจะแบบค่อยๆซึมไปกับผิวเลยนะคะแล้วก็ปกติเวลาเราทาพวกแบบว่า BB Body Lotion ใช่ปะมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยขาวปลอมขาวแบบหลอกลวงประชาชนน่ะทุกคนแต่นี่คือเป็นขาวที่แบบว่า เหมือนผิวดีอ่ะเหมือนผิวดีจากภายในสู่ภายนอกอะทุกคน แล้วเวลาเราทา BB Body Lotion ที่แบบสมัยก่อนที่ฟ้าเคยทานะคือเวลาเราเกลี่ยใช่ปะมันจะมีความแบบ เรียงไปกับเส้นขนเราเลยอะแต่นี่คือแบบไม่เลยค่ะทุกคนไม่มีความเรียงไปกับเส้นขนไม่มีความติดขนเราเลยนะถึงแม้ฟ้าจะเป็นชะนีที่มีขนแขนก็ตามแต่บอกได้เลยว่าเอาอยู่อะทุกคนบอกได้เลยว่าง่ายต่อการทามากเหมือนเราทาโลชั่นปกติธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ นี่เราอยู่ดีผิวเราก็มีความเป็นออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะโลชั่นเจ้าตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าฟ้าประทับใจมากๆเลยนะเห็นจากผลลัพธ์แล้วรู้สึกแบบ เจ้าตัวนี้คือมันดีจริงๆนะเสียดายเขาน่าจะทำเป็นหลอดนะทุกคนถ้าทำเป็นหลอดคือจะดีมากและเป็นการที่ใช้สะใจมากๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้นะคะหาซื้อง่ายมากเลยนะคะซื้อที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะราคาก็49 บาทเท่านั้นเองนะคะไปแล้วทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญกับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดเขาวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ